อับดุลเราะห์มานจิบรีน ท่านได้ทำการอธิบายหนังสือของท่านอิบนุกุดามะ ผมอ่านบทนำท่านได้เล่าประวัติปราชญ์ของอะฮ์ลิสซุนนะฮ์ของพวกเขา ท่านได้เล่าว่า ปราชญ์อะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์ตามทัศนะของพวกเขาเนี่ย ในช่วงท้ายของศตวรรษที่สี่ดูได้นะครับ และช่วงแรกของศตวรรษที่ห้าแนวทางของอิหม่ามอะห์มัดได้เริ่มปรากฏขึ้น ด้วยสาเหตุของท่านกอดีอบูยะลา เห็นไหมครับ ไปศตวรรษที่สี่ ต้นศตวรรษที่ห้าแนวทางของ อิหม่ามอะห์มัดตามทัศนะของ Wahabi ยะห์เนี่ยนะครับ ได้บอกว่าเพิ่งปรากฏขึ้นมาแสดงว่ามีการขาดช่วง ยุคซะลาฟุสซอเลห์ในสามร้อยปี แต่มีช่วงเกือบร้อยปีขาดช่วงไป นะครับ มาอยู่ในปลายศตวรรษที่สี่ศตวรรษที่ห้าเนี่ยแนวทางนี้ก็ได้เกิดขึ้น หลังจากนั้นในศตวรรษที่ห้าปลายศตวรรษต้นศตวรรษที่ห้านี่นะครับ แนวทางของอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยตามทัศนะของ Wahabi ยะห์เนี่ยที่ที่ท่าน อิบนุจิบรีเนี่ยนะครับได้ทำการกล่าวเอาไว้เนี่ยก็ได้หมดบทบาทลงไป หมดบทบาทลงไปแนวทางของอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในศตวรรษที่ ห้า หก เจ็ด ปลายศตวรรษที่เจ็ดเนี่ยแนวทางของอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ก็เริ่มขึ้นมาอีก ดูวิธีแนวทางอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ นะฮะพอในศตวรรษที่ปลายศตวรรษที่ต้นศตวรรษที่แปดนี่นะครับแนวทางอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ตามทัศนะของ Wahabi ยะห์เนี่ยก็เลยลดบทบาทลงไปอีกจนกระทั่งถึงศตวรรษที่หนึ่งร้อยสิบสอง ท่านอิบนุวะฮาบรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาก็ได้ทำการฟื้นฟูแนวทางนี้ขึ้นมาอีก นี่คือประวัติความเป็นมาแบบสรุปสรุปที่ได้ระบุเอาไว้ในหนังสืออัลอิรชาด ได้ระบุเอาไว้ โดยอุลามะ Wahabi ยะห์เอง ซึ่งแนวทางตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากให้ข้อสังเกตสักนิดหนึ่งว่า แนวทางอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยต้องมีการเชื่อมต่อ ในทุกยุคทุกสมัย แต่หากว่าไม่มีการเชื่อมต่อเนี่ยจะมีผู้ที่ไม่หวังดีเนี่ยทำการต่อเติมแนวทางของอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เพราะในหะดีษของท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ยนะครับได้ทำการรายงานเอาไว้ว่าลายะซาลุฏออิฟะตุนมินอุมมะตีซอฮิรีนะ ชนกลุ่มหนึ่งจากอุมมะห์ของฉันยังคงซอฮิรีปรากฏ ยังคงปรากฏเพื่อทำการปกป้อง แนวทางของอิสลามฮัตตายะเตียมฮัตตายะเตียฮุมอัมรุลลอฮิวะฮุมซอฮิรุนจนกระทั่งว่าการงานของอัลลอฮฺตะอาลาคือวันกิยามะฮ์ได้มาถึงวะฮุมซอฮิรุนพวกเขานั้นก็ยังปรากฏอยู่ ซึ่งแนวทางที่ยังปรากฏอยู่ในทุกยุคทุกสมัย ตามนัยยะของหะดีษนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีแนวทางไหน นอกจากแนวทางของอัลอาชัยรอ มาตุริยะห์และฟุตนะมุฮัมมัดียะห์ ซึ่งได้สืบทอดเจตนารมณ์ ของซุนนะฮ์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะซึ่งแตกต่างกับแนวทางที่ มีการขาดตอนเป็นหลายๆศตวรรษ นะครับในหนังสือเล่มนี้ก็บอกนะครับว่าอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยมุสตักฟิรจะทำการซ่อนตัว หลายศตวรรษแล้วก็ปรากฏขึ้นมาและทำการซ่อนตัว อะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จะซอฮิรีน จะไม่มีการซ่อนตัวนี่คือลักษณะของอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ นะครับอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ และแนวทางอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยนะครับ ท่านอิหม่ามอับดุลกอฮิรอับดุลกอฮิรบินตอฮิรอัลบักดาดีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวเอาไว้ใน หนังสือ อัลฟัรกุลฟิรัก ท่านได้กล่าวถึงลักษณะของอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เอาไว้ ว่าเอกลักษณ์ของอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นี่คืออะไรครับ อะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ลายุกัฟฟิรุบะอดุฮุมบะอฎอ อะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยจะไม่ทำการกล่าวกาเฟรตักฟีรต่อกัน วะลัยซะบัยนะฮุมคิลาฟุนยูจิบุตตะบัรรีวัตตักฟีรและการขัดแย้ง ในระหว่างพวกเขาเหล่านั้นนั้นจะไม่มีการ กล่าวตักฟีรหรือ ทำการกล่าวไม่ ยุ่งต่อกัน นะฮะ ไม่ประกาศไม่ยุ่งเป็นปัญหาต่อกัน แนวทางอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นั้นจะเป็นแนวทางที่ ไม่กล่าวตักฟีรเป็นแนวทางที่เป็นหนึ่งเดียวกัน นะฮะหนึ่งเดียวกัน ซึ่งแตกต่างกับพวกยะฮูด นะฮะแตกต่างพวกยะฮูดซึ่งท่าน อิหม่ามอับดุลกอฮิรเนี่ย ก็ได้ทำการบอกว่าพวกยะฮูดเนี่ยจะทำการกล่าวตักฟีรต่อกันคิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ที่ถูก ซึ่งแนวทางอย่างนี้เนี่ยอย่าให้มีในอุมมะห์อิสลามเนี่ย นะครับเพราะเป็นแนวทางของฟิรอูนเป็นแนวทางของยะฮูด ที่บอกว่าฉันเท่านั้นที่ถูกแนวทางอื่นนั้นไม่ถูกแล้ว เพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ในอัลกุรอานเกี่ยวกับฟิรอูนกอละฟิรเอาน์มาอุรีกุมอิลลามาอาราฟิรอูนมันจะกล่าวว่าฉันเนี่ยไม่ให้พวกท่านเนี่ยออกความเห็นแบบนอกจากความเห็นของฉันเท่านั้น วะมาอะฮดีกุมอิลลาซะบีลรอชาดและฉันนั้นจะไม่ชี้นำพวกท่าน นอกจากแนวทางที่ถูกต้องเท่านั้นฟิรอูนเนี่ยจะมีลักษณะที่บอกว่าฉันนั้นถูกเท่านั้น ดังนั้นในอุมมะห์ในปัจจุบันนี้ถ้าเกิดใครบอกฉันเท่านั้นที่ถูกแนวทางนั้นคือแนวทางที่ตามเลียนแบบพวกยะฮูดนะศอรอเลียนแบบแนวทางของฟิรอูน นะ แต่แนวทางของอาชัยรอไม่ใช่อย่างนั้น แนวทางของอาชัยรอนั้นแนวทางอื่นก็มีความถูกต้อง นะครับมีความถูกต้องด้วย ฮัมบาลียะฮัมบาลีก็ถูกต้องฟุตละฮัมบาลียะถูกต้องฮานะฟียะถูกต้อง นะครับนี่คือลักษณะของแนวทางของอิสลามวัลญะมาอะห์ ฉะนั้นผมอยากจะยกประเด็นปัญหาสักนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อทำไมปาฮัมบาลีบางส่วนเนี่ยอุลามะส่วนใหญ่ไม่ให้การยอมรับ นั่นก็เพราะว่า ปา ฮัมบาลีเนี่ยเขาจะมีการตัจซี มีการตัจซีมีการตัชบี ซึ่ง ในปากของ Wahabi ปัจจุบันเองเนี่ยนะครับก็ได้ทำการพรรณนาอย่างนี้เหมือนกันเช่นคุณลักษณะซิฟัตุลวัจฮี ซึ่งที่เราแปลแปลกันเนี่ยพระพักตร์เนี่ยกว่าเล่มแดง ก็พระพักตร์เนี่ย นะครับ ในหนังสืออัลอิรชาดของท่านอิบนุจิบรีนเนี่ยท่านได้กล่าวว่าซิฟัตอัลวัจ อัลวัจฮีเนี่ยนะครับ เป็น คุณลักษณะ ที่เป็นส่วนของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นปัจจุบันเพราะอะไร เพราะท่านอิบนุจิบรีนเองเนี่ยนะครับได้ทำการอิบนุจิบรีนได้กล่าวไว้หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบในหนังสืออัลอิรชาดของท่านเองเนี่ย ท่านได้บอกว่า ลาชักกะอันนะฮาดาละตุนอะลาอิสบาซิฟัตุลวัจไม่ได้สงสัยเลยว่ามีการอิสบาซิฟัตวัจโอเควัจเราอิสบา วะอันนะฮูจุซอันมินัลซาต พระพักตร์ของอัลลอฮ์เนี่ยบอกพระพักตร์ของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นจุซเป็นส่วนของอัลลอฮ์เป็นส่วนหนึ่งของอัลลอฮ์ เป็นส่วนหนึ่งของอัลลอฮ์ เนี่ยมีระบุเอาไว้ในจุซอันมินัลซาตเป็นส่วนของอัลลอฮ์เนี่ยซึ่งเป็นอะกีดะฮ์ที่เราต้องระวังนะครับ นะต้องต้องระวังแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับท่านอิหม่ามอัลบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีของท่าน ในการอธิบายว่ากุลลุชัยอุนฮาลิกุนอิลลาวะจฮะทุกสิ่งนั้นมาลายสิ้นอิลลาวะจฮะ วะจฮะเนี่ยแต่อิหม่ามบุคอรีบอกว่าอิลลามุลกะท่านทำการตะวี ทุกสิ่งมาลายสิ้นนอกจาก อำนาจการปกครองของพระองค์คงอยู่เห็นไหมครับอิหม่ามบุคอรีเนี่ยทำการตะวีลหะดีษ เอ้ยทำการตะวีลความหมายของซิฟัตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะแต่ว่าท่านอิบนุจิบรีเนี่ยบอกว่าอัลวัจจุซอุนเป็นส่วน ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลามีส่วนนะ ซะละฟุสซอลิฮ์เนี่ยไม่มีหลักการอย่างนี้ นะครับไม่มีหลักการอย่างนี้ เช่นเช่นเดียวกันนะครับในหนังสือ ของอุลามะมัซฮับ Wahabi เองเนี่ยนะครับ ได้ทำการยืนยันเกี่ยวกับซิฟัตอันเยน แปลภาษาไทยเนี่ยที่แปลในหนังสืออัลกอริแดงเนี่ยก็คือพระหัตถ์ ซึ่งพระหัตถ์เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการแปลมันลำบากกว่า นะครับมันลำบาก เรามอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะฮะมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสร็จ แต่อุลามะของมัซฮับ Wahabi ยะห์เอง นะเช่น ท่าน อาชัย มุฮัมมัดคอลิลฮารอสเองเนี่ยนะครับผมได้อ่านตำราของท่านแล้วก็ผมก็ถ่ายหนังสือของท่านมาเลย ท่านได้บอกว่า ท่านได้บอกว่า มือของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย นะมือของอัลลอฮฺตะอาลาในหนังสือนี้นะกิตาบุตเตาฮีดก็ท่านอิบนุคุซัยมะห์แต่ท่าน มุฮัมมัดคอลิลฮารอสได้ทำการอธิบายท่านได้บอกว่า